อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานข้าศึกเผาผลาญแหลกลานวอดวาย เราชนชั้นหลังฟังแล้วเศร้าใจ อนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยจำมัน สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย
สวัสดีครับเด็กๆลูกเสือสำรองทุกๆคนมาพบกับคุณครูกันชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับในชั่วโมงลูกเสือของวันนี้ รู้ไหมวันนี้คุณครูจะมาสาธิตเสนอแนะ ในเรื่องลูกเสือเกี่ยวกับอะไร รับรองว่าไม่พ้นเรื่องของทักษะชีวิตแน่นอนนะครับในการโควิดแบบนี้เนี่ยมีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็มีหลายๆหลายๆอย่างที่เป็นอัศวิน นะเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมี มีเหตุเกิดไฟไหม้นะครับที่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง ในบ้านหลังหนึ่งนะครับก็มีเด็กน้อยอยู่ในบ้านหลังนั้นเนี่ยสองสามคน นะ ในเรื่องของทักษะชีวิตเนี่ย ตามข่าวที่ให้มาก็บอกว่าเขาได้วิชาลูกเสือเนี่ยช่วยนะช่วยเขาในการที่เขาเอาผ้าลูกเอาผ้าผูกผูกผูกมาแล้วก็โรยตัวลงมาจากหน้าต่างชั้นสองลงมาข้างล่างกันนะครับสิ่งหนึ่งที่บอกว่าเขาดูจากทีวีด้วยแล้วก็ได้จากทักษะชีวิตที่คุณครูสอนด้วยนะครับอ่าแล้วก็อีก มาเหตุการณ์อีกเหตุการณ์นึงคือเด็กหกล้ม นะเด็กหกล้มนะครับแล้วก็ช่วยกันปฐมพยาบาลโดยการใช้น้ำแข็งนะครับน้ำแข็งมา มากดที่แผลแล้วก็กดที่ข้อมือที่บวมนี่ก็คือเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างหนึ่งนะครับอย่างหนึ่งหนูรู้ไหมครับว่าในในร่างกายของเราเวลาเราแต่ง เครื่องแบบเนี่ย มันมีสิ่งไหนบ้างที่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการปฐมพยาบาลได้อ่าลองนึกสิ หมวกได้ไหมหมวกหมวกหมวกได้ไหม หมวกอ่า สายเชือกหรือสายรองเท้าได้ไหม ได้ไหมลูกได้ไหม สายเข็มขัดได้ไหม ได้ไหม นะเวลาเราเรียนเรื่องของสเต็มสเกลนะครับแม้กระทั่งกางเกงนะกางเกงหรือเสื้อก็ยังสามารถช่วยเหลือคนตกน้ำได้นะครับคนตกน้ำได้ คนจมน้ำได้นะครับวันนี้วันนี้นะครับคุณครูจะมาเสนอแนะ การปฐมพยาบาลโดยการใช้ ผ้าอะไรรู้ไหม ผ้าอะไรลูก ผ้าผูกคอผ้าผูกคอหรือผ้าสามเหลี่ยม นะครับผ้าสามเหลี่ยมอันนี้มีประโยชน์มากแล้วก็เป็นทักษะที่เราสามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับมีครั้งหนึ่งเนี่ยคุณครูขวัญชัยเนี่ยรถล้มนะครับไปเตะบอลมาแล้วรถล้มแล้วก็โดนขาตั้งรถเนี่ยบาด เย็บไปตั้งเกือบสี่สิบเข็มนะครับก็เผอิญมีถุงเท้านะมีถุงเท้าอยู่คู่หนึ่งที่ไม่ได้ใช้นะครับครูก็เอามาผูก มามัดที่ปากแผลนะด้านบน นะก็วินมอเตอร์ไซค์ถามว่าคุณทำไมถึงไม่มัดที่ปากแผลบอกว่ามัดปากแผลไม่ได้ครับเพราะว่ามันสกปรกต้องมัดข้างบนเลือดก็เลยหยุดไหลนะครับแล้วก็ไปทำการเย็บนะตั้งสี่สิบเข็มนะครับก็อันนี้คือทักษะที่เราได้จาก การเรียนลูกเสือเลยนะครับนะเพราะงั้นการใช้ผ้าสามเหลี่ยมนะครับในการปฐมพยาบาลก็คือวันนี้จะมีสามวิธีด้วยกันนะครับในเหตุเกิด ไม่เหมือนกันเลยนะครับทั้งสามประเภทสามแบบสามอย่างเหตุจะเกิดไม่เหมือนกันวันนี้เราก็มีหุ่นนะครับหรือแขกรับเชิญของเรามาก็ไม่ใช่ใครอื่นครับก็คุณครูวิไลวรรณนั่นเองนะครับวันนี้จะมาเสนอแนะนะครับเป็นหุ่นนะครับอ่าอ่าเป็นหุ่นให้กับเรานะครับเป็นหุ่นให้กับเราในการ การทำปฐมพยาบาลเบื้องต้น อันนี้คือผ้าสามเหลี่ยมนะครับซึ่งเป็นของรุ่นพี่นะครับนะหนูรู้ไหมว่าผ้าสามเหลี่ยมนี่สามารถทำอะไรได้เยอะมากไม่น่าเชื่อนะนะถ้าถ้าเราเล่นแบบว่าเล่นแบบกองโจรนะอ่าคุณครูเล่นเล่นแบบกองโจรเราจะปิดใช่ไหม อ่าเป็นกองโจรละเห็นไหมเป็นกองโจรละเราสามารถ ช่วยช่วยเวลาไฟไหม้ นะเวลาไฟไหม้นะแล้วก็มีข้าวเหมาควันเนี่ยหนูเอาผ้าเนี่ยนะครับไปชุบน้ำไปชุบน้ำแล้วก็เอามาปิด เอามาปิดนะครับแล้วก็คานต่ำๆนะคานต่ำๆเพราะควันมันจะลอยขึ้นสูงแต่มีบางคนมีเด็กบางคนเข้าไปอยู่ในห้องน้ำนะก็ถือว่ารอดนะเพราะว่าเเขาไปใช้ไอของความเย็นเนี่ยช่วยนะครับแล้วก็พยายาม ประคบไว้บางคนก็ใช้ผ้าสามเหลี่ยมเนี่ยมาประคบตัวอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเสนอแนะนะครับผ้าสามเหลี่ยมในการ ปฐมพยาบาลเอาสมมติว่าเราวิ่งวิ่งไปปุ๊บ เพื่อนล้มมือเคล็ดเลยมือเคล็ดเราไม่ทำยังไงดีเนี่ยนะจริงๆก็ห้ามเคลื่อนย้ายนะครับสิ่งแรกสิ่งแรกเลยก็คือการให้เพื่อนอยู่เฉยๆสองถ้าเจอรุ่นพี่ซึ่งเขาเป็นกว่าเนี่ยเขาก็จะมาปฐมพยาบาลเรานะครับอ่าสมมติว่าสมมติว่าครูเล็กมีมือมือเคล็ดนะครับมือเคล็ดการวางมือเห็นครับต้องวาง หงายนะครับวางหงายนะวางหงายนะครับวางหงายถ้าข้างบนที่เป็นนะแต่ถ้าข้างล่างที่เป็นก็ต้องวางคว่ำนะวางคว่ำมีสองแบบอ่านะครับก็จับไปนิดนึงเดียวไปนิดนึงอ่าเห็นไหมครับเสร็จแล้วใช้ปลายผ้าสามเหลี่ยมเนี่ยปิด เห็นไหมครับปิดทับปิดทับตรงตรงตรงระหว่างข้อมือนะครับแล้วก็ทับ ด้านเห็นไหมด้านนี้ไปเสร็จแล้วก็เอาด้านนี้กลับมานี่เห็นไหมเอาด้านนี้กลับมาเห็นครับนะนี่ แล้วก็ดึงให้แน่นๆนะครับเสร็จแล้วถ้าเขายกยกไม่ได้มันต้องคอยยกนะครับคอยยกมือขึ้นมานะครับยกมือขึ้นมาหรือเอาอะไรมือ วางหนอนนอนนะครับแล้วก็มัด นะมัดอันนี้เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับเสร็จแล้วก็อันนี้เงื่อนอะไรลูกเงื่อนที่รอเสร็จแล้วก็เก็บนะครับเก็บเก็บตะเข็บให้ดีอ่านะครับเก็บตะเข็บให้ดีอ่าคนคนป่วยช่วยด้วยอันนี้ระหว่างที่ไม่มีไม้นะครับแต่ถ้ามีไม้ดามถ้ามีไม้ดามสมมุติว่าในกรณีที่ แขนหักนะครับแขนหักก็จะทำการ ดามก่อนนะครับดามก่อนนะดามก่อนดามแล้วผูกอีกทีหนึ่งอ่ะดูดูได้ใช้ครั้งหนึ่งนะครับอ่าดูได้ใช้ครั้งหนึ่งนะครับในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะเห็นไหมครับนะดูนะครับ อ่าดูนะครับดูนะ ใช้ผ้าวางบนเก้าอี้เลยก็ได้ลูกบนเก้าอี้ก็ได้ครับบนเก้าอี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ให้คุณครูเขาเอามือวางนะครับแล้วก็เก็บนะเก็บปลายผ้าเก็บปลายผ้านะครับเข้ามาก่อนเสร็จแล้วก็ พับนะครับพับปลายผ้าฝั่งด้านไหนด้านหนึ่งไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เอาปลายผ้าอีกฝั่งหนึ่งพับมาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ให้แล้วก็จับปลายผ้านะครับจับปลายผ้าใส่คอให้เรียบร้อยนะเสร็จแล้วก็ ม้วนนะครับม้วน ม้วนเข้าหากันนะครับม้วนหากันแล้วก็ดึง นะแล้วก็ดึงมัด นะดึงมัดอ่าเห็นไหมดึงมัด นี่เก็บหน่อยเออ นี่แล้วก็เก็บนะครับเก็บปมให้เรียบร้อย นะเก็บปมให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของคนที่ อะไรลูกแขนดอกแขนเคล็ดนะแขนบวมแล้วก็บางทีก็น้ำแข็งประคบตรงนี้นะครับอ่า ไหนโชว์มือที่ตัวเล็กโชว์มือที่เหมือนงูไหมอ่าถ้าเหมือนงูแปลว่าใช่อ่าเหมือนงูนะครับเหมือนงูนะครับเก็บให้เรียบร้อย นะทีก็ใส่ตรงนี้ด้วยอ่านะครับอันนี้คือลักษณะของ การปฐมพยาบาลด้วยผ้าสามเหลี่ยมประเภทมือนะครับมือเคล็ดมือบวมถ้ามือหักต้องดามนะครับต้องดามมืออีกทีหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าไม่ผิดรูปผิดทรงก็สามารถทำได้อ่าง่ายๆเลยลูกง่ายๆเลยนะพับหนึ่งพับสองพับสามแล้วก็มัดอ่า เอาละอันนี้แบบแรกไปเรียบร้อยแล้ว พอทำได้ไหมครับลูกพอทำได้ไหมอ่าใครไม่ทันก็ไปหาผ้าสามเหลี่ยมมาอันนี้คือ ประเภทที่มือนะครับมือมือสมมติมือเขาไม่ผิดรูปอ่ายืนอย่างนี้ไม่ผิดรูปก็แปลว่าใช้ได้แต่ถ้ามือผิดรูปก็ต้องให้อยู่เฉยๆเพราะเราไม่สามารถทำได้ไปเรียกคุณครูมาหรือผู้ชำนาญการมาหรือห้องพยาบาลมา แต่ถ้าเป็นนิดหน่อยอย่างนี้ทำได้เลยนะครับโดยการใช้น้ำแข็งประคบแล้วก็ แล้วก็พันผ้าไปต่อไปครับสมมติเพื่อนวิ่งไปไปชนกับ บันไดอ่าบันไดสะพานลอยเลยนะครับสะพานลอยที่ศูนย์ของเราเนี่ยแหละศูนย์ทดสอบเราเนี่ยปึ้งหัวโนมีเลือดไหลโอ้เพื่อนข้างในเนี่ย ผ้าสามเหลี่ยมช่วยได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนคนนั้นเขามีเขามีผ้าเช็ดหน้านะครับมีผ้าเช็ดหน้าของเขาเองเนี่ยให้หนูใช้ผ้าเช็ดหน้าเนี่ยประคบของเขาก่อนนะกดตรงตรงตรงบาดแผลก่อนแล้วถึงจะพันนะครับถึงจะพันแต่ถ้าไปไปพันเลยไม่ได้นะครับไปพันเลยไม่ได้มันก็กดไม่ได้อ่ะสมมติหัวโนนะหัวโนหัวโนไม่ใช่แข็งได้แต่ถ้าแตกนะครับถ้าแตกนะถ้าแตกก็อ่ะสมมติว่าถ้าแตกก็ ต้องปิดอ่ะสมมติว่าตึ๊บด้านอ่ะด้านหน้าเลยนะครับนี่อย่างแรกเอาผ้าสามเหลี่ยมดูเอาผ้าสามเหลี่ยมนะครับไว้ข้างหลังนะครับไว้ข้างหลังเก็บปลายผ้าให้ดีนะครับเก็บปลายผ้าให้ดีนะครับเอาผ้าสามเหลี่ยมข้างหลังนะครับนี่ปึ๊บ นี่เห็นไหม นี่เสร็จแล้วนี่ดึงผ้าสามเหลี่ยมดูกดตรงนี้นะครับกดตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็เห็นไหมดูก็ดึงนะมัด มัดด้านหลังอ่ามัดด้านหลังชูบ นี่นี่ นี่มัดด้านหลังเห็นไหมครับนี่ มัดเงินอะไรลูกเงินที่รอบเลยนะครับ นี่นะครับอ่านี่เห็นไหมด้านหน้าด้านหน้าด้านข้างนะครับเห็นไหมด้านหน้าด้านด้านข้างอ่าแล้วก็ด้านหลังอ่าด้านหลังนี่ครับนี่มันอยู่ที่ตัวนี้เลยลูกตัวดึงตัวนี้นะนะตัวนี้ตัวนี้เลยพอดึงจะจะติดไม่ติดอยู่ตัวนี้อ้าวเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวคุณครูขวัญชัยจะทำอีกครั้งหนึ่งเป็นด้านข้างอ่าสมมติเพื่อน เพื่อนแตกด้านข้างอ่าเพื่อนแตกด้านข้าง เราต้องมัดเหมือนเดิมไหมเราต้องมัดเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรไหมเปลี่ยนตำแหน่งของผ้าเออด้านข้างก็หาคนจับหนึ่งคนอย่าลืมเก็บปลายผ้าลูกนะครับอย่าลืมเก็บปลายผ้าเข้าไปอย่างนี้เห็นไหมครับเสร็จแล้วก็อ้อมไปนะครับอ้อมอย่างนี้ปึ๊บ อ่าปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็จับผ้าม้วนเลยลูกจับผ้าม้วน จับผ้าม้วนไปเชือกไปไปผ้าปล่อยเหมือนเดิมนะครับไปผ้าปล่อยเหมือนเดิมดึง ปึ๊บ เห็นไหมปึ๊บเราแต่งหน่อยลูกแต่งให้มันสวยๆหน่อย นะครับก็จะได้แน่นๆ เห็นไหม อันนี้คุณครูคิดว่าหนูทำมันได้อยู่แล้วล่ะนะครับเพราะว่า เอ่อแต่ยังไงก็เก็บเข้ามาอ่าต้องเก็บก็ได้ดึงเอาเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมลูกนะครับนะครับตรงจะเข้าเหมือนกันแต่นี้ถ้าด้านด้านด้านข้างเนี่ยมันจะลื่นๆหนูพยายามกดไว้นะครับกดไว้หรือถ้าเป็นหมวกก็ได้ลูกเป็นหมวกหมวกแก๊ปของเราเนี่ยก็ใส่เอาเอาตัวปีกอยู่ข้างหลังเอาตัวหัวอยู่ข้างหน้านะครับตัวอยู่ข้างหน้าแล้วก็ใส่ไปนะครับใส่ไป นี่เห็นไหมโอเค สองแบบแล้วนะครับสองแบบสองวิธีแล้วคือหนึ่ง มือนะครับมือนะครับสองอะไรครับหัว ต่อไปจะเป็นสลิงแขนสลิงแขนในกรณีอะไรลูกในกรณีที่ไหล่ไหล่หลุดก็ได้นะครับไหล่หลุดนะไหล่หลุดแขนผิดรูปผิดทรงไม่สามารถไม่สามารถปล่อยวางได้ก็ต้องยกครับยกเพื่อเพื่อเป็นการบรรเทาหรือ save ในเรื่องของร่างกายที่เวลาหนูไปโรงพยาบาลเนี่ย เขาจะมีตัวนี้ให้ใช่ไหมแต่ถ้าเราไปป่าไปแล้วเขาไม่มีให้นะครับเขาไม่มีให้เราก็ต้องใช้นะครับเราต้องใช้ตัวนี้เข้ามาช่วยอย่างแรกเลยต้องทาบก่อนนะครับทาบเข้าไปก่อนนะทาบเข้าไปก่อนเดี๋ยวมันแบบเนี้ยทาบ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 ที่ที่ที่ตัวเขาก่อนอ่าทาบตัวเขาก่อนนะครับอ่าเล็กนี้ อ่าแล้วเอามือเข้าครับมือเข้านี้ไอ้นะครับ นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่อ่า เอ๊ะไม่ใช่ครับมือนี้เอ๊ะอ่า นี่มือนี้มือนี้มือนี้อ่ามือนี้อ่าทาบปึ๊บมือเห็นครับเสร็จเห็นไหมดูนะเสร็จแล้วก็ตวัดตรงนี้ ตวัดขึ้นมานี่นะครับตวัดขึ้นมานี่มามัดนะครับมามัดตรงนี้เวลามัดนะครับเวลามัดก็ให้อยู่ที่ตรงตรงตรงท้ายทอยอ่าตรงตรง ตรงคอนะครับตรงไหล่เลยลูกนะครับตรงไหล่ อืม ตรงไหล่นะครับแล้วก็ดึงตรงนี้มานะครับให้เข้าตรงนี้นะครับเข้าตรงนี้อ่าพอเข้าตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็เราต้องมามัดตรงนี้นะครับมาเก็บตรงนี้เห็นไหม อ่าเก็บตรงนี้ต้องเก็บตรงนี้ให้หมดนะครับมือก็จะไปแบออกนะครับ เก็บตรงนี้ให้หมดนะ แบแบนี่แบแบอ่าแบนี่แบนะครับก็จะเข้าสลิงนะครับเข้าสลิงแขน เข้าสลิงแขนนะครับเห็นไหม เห็นไหมลูกอ่าบางคนก็ว่าเก็บเข้าข้างในนี่เลยนะครับเพื่อไม่ให้มันห้อยนะครับอย่างนี้เออบางคนก็ปล่อยถ้าถ้าปล่อยเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับเพราะว่ามันไปไม่ได้ก็หาเชือกหาเชือกมามัดอ่าเดี๋ยวจะลองทำอีกทีหนึ่งนะครับจำไว้ว่าต้องพาดพาดเชือกก่อนพาดผ้าก่อนนะพาดผ้าก่อนนะครับพาดผ้าก่อนอ่ะ อึ๊บอ่ะอึ๊บ อ่า คืออ่ะลองดูนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บสมมติว่าตัวเล็กเขาแขนไม่ดีหนูต้องพาดก่อนพาดปุ๊บ อ่าพอพาดปุ๊บตัวเล็กเขาพาดปุ๊บหนูก็ยกขึ้นมานะยกขึ้นมานะครับ อ่าปุ๊บ อ่าปุ๊บแล้วก็มัดนะครับ เห็นไหม มัด นี่ นี่พยายามเก็บศอกนะครับเก็บศอกเข้าไปนะเก็บศอกเข้าไปนะลูกนะเก็บศอกเข้าไปข้างในนะครับ เก็บศอกเข้าไปข้างในเออ กลับไปก่อนกันแล้วกันอ่าเห็นไหมครับลูกเห็นไหมอันนี้คือ การปฐมพยาบาลครับเบื้องต้นแบบการใช้ผ้าสามเหลี่ยมทั้งสามวิธีสามลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุนะครับหรือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับอย่างแรกอะไรลูกอย่างแรกการนะครับพันที่มือนะอย่างที่สองการพันที่หัว อย่างที่สามการคล้องที่ไหล่หรือสลิงแขนเอาละครับสามอย่างนี้คิดว่าพวกเราคงจะ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันแต่ถ้าไม่มีทักษะอย่าเพิ่งใช้ลูกเรียกคุณพ่อคุณแม่มาทำนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณกับหุ่นของเราครับคุณครูเล็กวิไลวันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนครับที่ติดตาม ในชั่วโมงลูกเสือสำรองอยู่กันเป็นประจำวันนี้ต้องขออนุญาตลาพวกเราเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ